สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมปังอีกแล้วค่ะ ขนมปังที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นขนมปังฟักทองค่ะ ซึ่งขนมปังตัวนี้เนี่ยจะมีสีเหลืองสวย แล้วก็มีรสหวานจากฟักทองด้วยนะคะ วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้ก็จะประกอบไปด้วยแป้งขนมปัง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ไข่ไก่เบอร์สี่ หนึ่งฟอง น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม เนยสดรสเค็ม สามสิบ กรัมค่ะ ฟักทองบดละเอียด อันนี้เราบดผ่านกระชอนตาถี่เลยนะคะ บดให้เขาเป็นเนื้อละเอียดแบบนี้เลย แปดสิบ กรัม น้ำเปล่า สี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ยีสต์ ครึ่งช้อนโต๊ะ หรือว่าประมาณ สี่ กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งหมักค่ะ จะเป็นแป้งที่เรานำไปผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็กวนให้เขามีลักษณะคล้ายกับ เอ่อ แป้งเปียกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่างนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเช็คกันก่อนนะคะ ว่ายีสต์ของเราเนี่ยยังทำงานได้ดีหรือเปล่า ก็คือเราจะนำน้ำเนี่ยมาอุ่นให้เป็นน้ำอุ่นเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ใส่ยีสต์ลงไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ พักเขาทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายีสต์ของเราเนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเราเก็บยีสต์เอาไว้นานเกินไป หรือว่ายีสต์เนี่ยเขาโดนแสงแดด หรือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะตายได้ แล้วก็ทำให้เขาไม่ขึ้นฟูนะคะ เมื่อทิ้งเอาไว้จนครบ สิบ นาทีแล้วมีฟองขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แปลว่ายีสต์ของเราเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อย่างดีนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตัวขนมปังกันเลยค่ะ โดยเราจะเท วันนี้เราจะนวดแป้งลงบนเขียงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะนวดใส่ชามผสมแล้วค่อยนำมานวดลงเขียงทีหลังก็ได้ หรือว่าใครมี เอ่อ พื้นโต๊ะที่สะอาดนะคะ เราก็สามารถนวดบนโต๊ะได้เลย แต่ว่าย้ำนะคะว่าต้องสะอาดค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำหลุมตรงกลางของแป้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำยีสต์ที่เราผสมเอาไว้ตอนแรกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะใส่แป้งเปียกลงไปด้วยค่ะ ตัวแป้งหมักนั่นเอง จริงๆแล้วควรจะทำหลุมให้ใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเราค่อนข้างจะผิด ผิดพลาดที่ทำ เอ่อ หลุมเล็กเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็นวดบนเขียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็นวดไปค่ะ พยายามกอบโกยทุกอย่างมานวดให้พอเข้ากันนะคะ นวดไปสักพักจนแป้งเขาเริ่มพอเข้ากันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อฟักทองบดละเอียดลงไปค่ะ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็นวดต่อค่ะ นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมเนี่ยจะเริ่มเข้ากันดีค่ะ นวดไปสักพักนะคะ แป้งเขาเริ่มจะเข้ากันดีกับตัวเนื้อฟักทองแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้เนยเค็มเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ต้องเติมเกลือลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืดเนี่ยแนะนำให้เติมเกลือลงไปเพื่อตัดรสชาตินิดนึงนะคะ หลังจากใส่เนยลงไปแล้วเราก็นวดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเรานวดมือเนี่ยจะใช้เวลานวดประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ต้องนวดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อขนมปังเนี่ยจะเนียนดีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีเครื่องตีนะคะ หรือว่าเครื่องนวดแป้งเนี่ยก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงไปได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็นวดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราจะนวดจนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะเนียนแล้วก็สามารถแผ่ออกมาเป็นแผ่นแป้งบางๆแบบนี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าแผ่ออกมาแล้วเขาไม่ขาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เราก็จะ เริ่มพักแป้งกันค่ะ โดยก่อนที่เราจะพักแป้งเนี่ยเราจะปั้นเขาให้เป็นก้อนกลมๆเนียนๆแบบนี้นะคะ นำไปใส่ถ้วยหรือว่าภาชนะ แล้วก็แรปปิดฝาไว้นะคะ พักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็มาดูค่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือครบแล้วนะคะ แป้งเขาจะฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้เลย ก็ให้เราค่อยๆนวดไล่ลม ไล่เอาฟองอากาศด้านในออกนะคะ เมื่อนวดไล่ลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งทั้งหมดเนี่ยไปชั่งน้ำหนักค่ะ แล้วก็แบ่งออกมาเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะปั้นให้เขาเป็นก้อนกลมๆ ปั้นเก็บเอาไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการนวดแป้งเพื่อเตรียมนำลงพิมพ์กันค่ะ โดยการรีดแป้งนะคะ ก็อันนี้จริงๆเราเคยสอนไปในคลิปตอนที่ทำขนมปังปอนมัทฉะไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะมาทำให้ดูเหมือนเดิมค่ะ เราจะรีดแป้งให้เป็นทรงแนวยาวตรงยาวแบบนี้เลยนะคะ รีดได้แนวยาวแบบนี้เราก็จะพับลงมาค่ะ เราจะพับเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือพับบนแล้วก็พับล่างแบบนี้ค่ะ ให้เป็น อ่า สามส่วนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เก็บขอบด้วยนะคะ บีบๆให้เขาติดกันดี แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็กลับด้านให้ตัว อ่า ให้เขาเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็รีดให้เขาเป็นแนวยาวลงไปแบบนี้ค่ะ รีดครั้งที่สองเนี่ยสามารถรีดให้ยาวกว่าเดิมได้เลยนะคะ เมื่อรีดจนเขายาวดีแบบนี้เราก็จะค่อยๆม้วนด้านบนลงมาข้างล่าง ม้วนตั้งแต่ด้านบนลงมาจนสุดปลายด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็คอย เอ่อ ตบๆด้านข้างให้เขา เอ่อ มีความ ยื่นออกมาที่สม่ำเสมอดีนะคะ เมื่อเราพับลงมาจนถึงด้านล่างแล้วเนี่ยก็ให้เราบีบเก็บตะเข็บอีกครั้งค่ะ อันนี้เนี่ยต้องบีบให้แน่นเลยนะคะ อย่าให้เขาหลุดออกมาได้ไม่อย่างนั้นตอนที่เขาขึ้นฟูอีกรอบเนี่ยเขาจะเป็นรอยแตกแล้วก็ไม่สวยนะคะ เนี่ยนะคะเราจะบีบให้แน่นจนมันเนียนไปเป็น เอ่อ ไป ไปเป็น เนื้อเดียวกับตัวเนื้อแป้งที่เรารีดลงมาเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เลยค่ะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ทั้งหมดให้เหมือนกันทั้งสามชิ้นเลยนะคะ โดยการรีดแป้งก็รีดเหมือนกับที่เราเพิ่งสอนไว้เมื่อสักครู่ค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาใส่พิมพ์ขนมปังปอนเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีพิมพ์ใหญ่กว่านี้ก็จะดี อันนี้พิมพ์ของเราค่อนข้างเล็กไปนิดนึงค่ะ เราก็เลยวางลงไปแล้วเขาก็เลยชิดกันแบบนี้เลย จริงๆสามารถเว้นระยะให้เขาได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟู เราก็ปิดฝาพิมพ์เอาไว้ค่ะ พักแป้งเอาไว้จนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะฟูขึ้นมาเป็นสองเท่าแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเขาฟูมากแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถนำเขาไปอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ โดยเราจะใช้ไฟบนล่างพัดลมค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาของขนมปังปอนแบบนี้ค่ะ พักเขาไว้ให้เย็นลงนะคะ แล้วเราก็ค่อยนำเขาออกมาสไลด์แล้วก็จะเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของขนมปังปอนฟักทองที่เราทำออกมาสไลด์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ สามารถเก็บเอาไว้รับประทานตอนเช้า ทานคู่กับกาแฟก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เป็นตัวขนมปังที่ก็ทำง่ายเหมือนขนมปังปอนทั่วๆไป แต่ว่ามีรสแล้วก็มีสีที่เด่นกว่า แล้วก็มีความหอมของฟักทองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะไม่แจ้งเตือนเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ